ในโลกของนินจา คนที่แหกกฎจะถูกตราหน้าว่าเป็นพวกสวะ แต่คนที่ไม่เห็นความสำคัญของเพื่อนน่ะ เลวยิ่งกว่าสวะซะอีก สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Anime Dimension นะ อันนี้เพิ่งเป็นตาแรกของผมเลย ไม่ใช่ตาแรกดิ เป็นวันแรกเลยนะที่ผมได้เล่นเกม Roblox อะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรืออะไรที่ผมไม่รู้นะ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ใหม่สำหรับเกมนี้มากเลย หรือถ้ามีอะไรแนะนำหรืออะไรน่าสนใจก็แนะนำได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ มาดูที่ตัวละครของผมเนี่ย ผมมีอยู่สามตัวเองอะรู้สึกตอนเข้าเกมมันให้เลือกตัวละคร ผมก็เลือกเป็นนารูโตะนะครับ แล้วก็โกคูเนี่ยผมเพิ่งได้ วันนี้เลยนะ แล้วก็ลูฟี่ด้วย ซึ่งตอนนี้ผมมี <laughs> แค่สามตัวละครน่ะ เดี๋ยวเราลองหา map เล่นกันดีกว่า รู้สึก map ที่ผมเล่นได้เนี่ย ผมจะเล่นได้แค่ map เดียวก็คือ อ่า Titan Dimension นะครับ ได้ไหมโอ้ได้จริงด้วย ซึ่ง map อื่นเนี่ย ผมเล่นไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผมแค่เลเวลห้าเนาะ ผมกากเกิน <laughs> พูดง่ายๆ ตอนนี้ผมกากเกิน ผมเล่น map อื่นไม่ได้ มาลุยกันเลย ตอนนี้เราอยู่กับคิริโตคุง เวลยี่สิบหกเลยนะ <laughs> ผมรีบชิงกด เฮ้ยทำไมเลื่อนรถขนาดนั้นล่ะ ลาเซ็ง เอ้ย ลาเซ็งกัง จอ ปาคุณไง ย่อ Energy Ball อ้าว คิริโตะคุง นาย นายไม่ให้เราโชว์เท่หน่อยเหรอ ผมว่าตานี้อินเรา easy ละ ย่า กระสุนวงจักรลูกบอลยักษ์ นี่ ผมไม่ได้ damage <laughs> แต่ว่าคิริโตะคุงทำ damage ให้ผม กระถางเอาแยกล่าง เฮ้ยทำไมโหดจังอ่ะ ยังไปถาม เวลเขาคือเวลยี่สิบหก <laughs> น่ารักจัง ดูขาแบบ ต้องเร็วกว่านี้ลาเซ็งกัน เออ เป็นไงล่ะ คิริโตะคุง เราไม่ใช่ตัวถ่วงนะ เราแค่เวลห้า เราทำดีที่สุดแล้ว คิริโตะคุง ปามีด กระถางเอาแยกล่าง ถอย เฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย กระสุนจากลูกบอลยักษ์ เราเซ็งเก่งกัน กัน เเมื่อไหร่จะเวลเยอะๆ จะได้ตบพวกไททันพวกนี้ คาถากันเรียกว่า นาย สมแล้วที่เป็นพระเอกคิริโตะคุง ไป อยู่กับนายแล้วก็อุ่นใจ กระสุนวงจักร หลอเซ็งกัง เอ้ย หลบ ปามีด ยังเงาพันล่าง เรียบร้อยอ้าวยังไม่เรียบร้อย อ๋ออันนี้คือนายไว้ใจให้เราจัดการใช่ไหมคิริโตะคุงกระสุนวงจักรลูกบอลยักษ์ เอาอะ เฮ้ย character unlock เฮ้ย ได้มิโดริยะเอกกันเหรอ ยังไม่จบเกมก็ได้ตัวละครเลยเหรอครับเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เนี่ย เพราะว่าปกติตอนได้โกคูอะผมก็เล่นจบก่อนถึงจะได้ ตัวละครใหม่มานะ ลาเซงกัง เออ นี่มันอะไรกัน <laughs> อนิเมะแบบ crossover อย่า กระถางเงาเยี่ยมมันพลัง อ่ะจบแล้วอ่ะ คิริโตะคุง ขอบใจนายมากนะคิริโตะคุง อ่า <laughs> จบแบบง่ายๆอย่างนี้เลย คือ Roblox เนี่ย ผมก็เห็นคนอื่นเขาเล่นกันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเล่นสักทีนะครับ ก็ วันนี้แหละได้เล่นกับเขามาสักที <laughs> มันเป็นเกมที่ดังมากเลยนะ เห็นคนที่ cast เกมก็ เยอะอยู่ ช่องที่ผมดูเนี่ยก็ thanks for watching แล้วก็อีกคนนึง รู้สึกชื่อกระชานะ พี่กระชา ใช่ เห็นเขาเล่นเยอะมากเลย ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดู ก็สนุกดีนะ มีหลาย map เลย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ใช่คนเมื่อกี้ปะไม่ใช่นี่หว่า นี่ว่าคนเมื่อกี้ อิจิโกคุง อิจิโกคุง ตัวประกอบ วิ่งแบบนินจาได้เปล่า วิ่งแบบนินจา เหล่าพระเอกได้มารวมตัวกันนะที่นี้ มิโดริยะอิซุคุ อย่าตีกัน ใจเย็น อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โค้ดเหรอ อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะแบบผมใส่ได้หรือเปล่า เอ เมื่อกี้เราได้ตัวละครมาใหม่เป็นมิโดริยะคุงใช่ไหม เดี๋ยวลองเล่นดูดีกว่า เดคุคุง แล้วผมก็ต้องเลือกเล่นโหมดที่ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเล่นได้โหมดเดียวใช่ไหมเนี่ย เล่น hard ได้ยังอะ ผมเล่น hard ได้ยัง ผมเวลหกยังอะเฮ้ยเวลหกแล้วนี่ว่า งั้นก็ลองเล่น hard เลย เฮ้ย มีโอกาส drop นัตสึด้วยเหรอ เฮ้ย อยากได้ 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 ฉันจะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งให้ เอ้ย เอเลน แปลงเป็นไททันได้ป่ะ เอเลน เออ มา hand smash ต่อย อืม เอเลนเราด้วย Lightning Smash โอ้ อืม ต่อย ต่อย Single Smash ดีดลม ต่อย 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 เอ เอเลน นาย นายไม่แปลงเป็นไททันหน่อยล่ะ ฮัลโหล เอเลน เอ่อ hand smash เอออ้าว นิ้ว ดีดนิ้ว Flying Smash ชื่อ ต่อย ต่อย ไททันเหรอ ไททันเหรอ จะสู้ฮีโร่ได้ยังไง เฮ้ย แม่ง ทำไมมันถึกจังวะ เอ้ย เอเลนไปไหนแล้ววะ เอเลน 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 อยู่ไหนวะ ฮัลโหล เอเลน เอาผมอยู่คนเดียว เอาเอเลนไปสู้นู่นแล้วเหรอ เฮ้ย เอเลนแปลงร่างแล้ว ได้เวลาไททัน เปล่าวะ มันแปลงร่างยังวะ เออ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 ซอย ซอยที Smash เออ Kick style Finger smash เฮ้ยหลบฟอก ไม่โดน ต่อยต่อยต่อย skill หมดก็ต่อย สรุปไอตัวนี้มันแปลงร่างเป็นไททันไม่ได้เหรอครับเนี่ยทุกคน Smash อ้าว smash ไปไหน Finger เออกระโดดลงมาเตะ เฮ้ยเฮ้ยจะตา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 ย เฮเลนช่วยด้วยเฮเลน เลื่อนเลื่อนมันรีปะเนี่ย เดี๋ยวเราช่วยช่วยเขาจากหลังๆ Finger Smash ชี อะโหลอะโหลเอเลนหายเอเลนนิ่งมาแล้ว เอเลนนิ่งมาแล้ว เอาเอเลนออกไปแล้วอ่ะ เอา ตอนนี้ผมกลับมากับพรรคพวกที่แข็งแกร่งกว่าเดิม นารูโตะ นารูโตะ มาแล้ว Smash ชื่อ อืมดีดนิ้วต่อยต่อยเตะกระโดดถีบลงมา อืมแต่ว่าตอนนี้พวกเขาเป็นเวลน้อยกันทุกคนเลยนะไม่รู้จะไหวกันหรือเปล่า มา Lightning อืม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 แล้วก็ถอย Smash Finger Smash ได้อยู่ทุกคนได้อยู่เรายังไหว Flying Attack คือ ต่อยเตะต่อยเตะ ดีดนิ้ว Smash อืมอืมอืมไอพวกไททันโง่ไอพวกไททันโง่ ดีดนิ้วอืมต่อยเตะไปนารูโตะคุงแล้วก็ไอ้นั่นคิริโตะปะวะหรือมันแค่ใส่ costume คิริโตะ อ่านิ่งหมดละ รู้สึกจะไม่ใช่คิริโตะทุกคนมันไม่มีอันเนี้ย Lightning Smash โหโคตรอลังการ กระสุนวงจักรอลังการ ดีด นิ้ว Smash ชื่อ ต่อยต่อยเอาทีละตัวเอาทีละตัวกระโดดเตะ อืมไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนไอ้นี่จะตาย อืมดีดนิ้ว อืมอืมเจอตัวตัวหน่อยเจอตัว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 ไม่ตัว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ชาย อย่าแค้นกันเลยนะเฮ้ยคิริโตะคิริโตะวิ่งไปด้วยแล้ว คิริโตะเรามาแล้วอื้อโอเค โอ้โหแต่ละคน เลือดแต่ละคน มา ไททันเกราะ เรามีพรรคพวกเว้ย อย่าเปิดด้วย Smash Smash ตายเลย เอาไป เออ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  เป็นไงล่ะ ดิดเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ Smash เตะฟาดหางฟาดเออ แรงว่ะ ดีดนิ้วเอ้ยลบ ไม่โดนไม่โดน ต่อยเตะต่อยเตะต่อยเตะ แม่ไม้มวยไทย Smash ดีดนิ้วอืม kick มาแล้ว Flying kick นี่ก็ไวจังวะ นารูโตะสู้ๆนะ เออ ผมมองไม่เห็นอะไรเอาตายกี่รอบแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ย Smash ชื่อ มันหลบได้อะ Smash โอ้ย เมื่อไหร่จะชนะอันเนี้ย มานี่ โอ้โหอีกสองพัน ต่อยเตะต่อยเตะแหว ตายแล้ว เดี๋ยวนะถ้าตาย เอ็กซ์ พี มันลดลงเรื่อยๆป่ะเนี่ย ใช่เหรอ Finger Smash เออ ฮึบระวังต้องระวังเหมือน เอ็กซ์ พี มันจะลดใช่ไหม ฮึบไม่โดน Finger Ulti เออ Smash เอ้ย โดนไหมโอ้โห แรงว่ะแรงว่ะ เตะพามากลบ เออ ไลเนอร์มันเก่งจังวะ Smash ไม่โดนไล โอ้โหไลเนอร์แม่งไวว่ะ เฮ้ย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 หลบก่อนหลบก่อน ไฟยิง Smash เจ้ย เย้ย ไฟยิง Smash ยอ มองไม่ทันนะเด้ Smash ชื่อ ดีดนิ้ว เออนิ้วเจ็บหมดแล้วเว้ยเฮ้ยตายเหอะ เตะพามาก ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Smash ชื่อ อุ้ยลบ เราต้องเล่นอย่างระมัดระวัง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมองไม่เห็นเลย ได้เวลาปิดฉาก อ้าว ขอปิดฉากไม่ได้เออ นารูโตะคุง ไปลุยต่อ โอ้เหนื่อย เออ จอ Lightning Smash เออ Kick Smash Hand Smash ชื่อไอ้นี่จะตายไอ้นี่จะตายเอาไอ้นี่ก่อนสวย เออคิริโตะ คิริโตะเอ้ยเดี๋ยวนะอันนั้นมิโดริยะเหมือนกันเหรอ เอาผมเพิ่งเห็นนึกว่าเป็นตัวอื่น ใจเย็นมิโดริยะในคาบคิริโตะ เออ One for all ไม่ใช่ all for one one for all สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เฮ้ยเย่โอ้โอ้เจ็บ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  Flying Smash มาแล้ว เฮ้ยจอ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  dash หลบ smash อือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้นี้จะตายไอ้นี้จะตายเออ Finger Smash อือ Flying Smash เออ ตายไอ้พวกไททันหมดโลกนี้ไปซะ เออดีดนิ้ว ไม่เหลือนิ้วให้ดีดแล้วเนี่ย นิ้วมือยันนิ้วตีนบวมไปหมดแล้วมั้งเนี่ย อ้อ หลบ Flying Smash แล้วก็อืมแล้วก็หลบหลบออกมาหลบเฮ้ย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 ช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยอ่า ทีม ทีม เราด้วยโอ้ยอันนี้พุ่ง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 ไกลกว่านารูโตะอีกอะ เออ Hand Smash ชื่อ ต่อยเตะต่อยเตะเตะเตะเฮ้ยเราเวลเจ็ดแล้วนี่หว่า อันนี้ก็เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน ดีดนิ้ว อืมอืม ไม่โดน จ๋อ ตายสักที โอ้โหตัวใหญ่ไอตัวใหญ่ เอาว่ะแต่หน้ามันเหมือนเอเลนเหมือนกันนะครับเนี่ยไอพวกไททันพวกเนี้ย โหตัวใหญ่จัด ตัวใหญ่เท่าไลเนอร์เลยไหมเนี่ย โอ้ย skill หมดต่อเลือดต่อเลือด เออ นี่ combo combo คอมจอย มิโดริยะคุงสวยนารูโตะคุงหายไปแล้ว นารูโตะคุงโอ้อ๋อนารูโตะคุงตาย ไป พวกเราผู้สืบทอด One for All จะปิดฉากตำนานไททันนี่เอง ใจเย็นเพื่อน Smash ชื่อเออ smash ตายแหละ smash ตายเนี่ย อืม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 โหเลือดเป็นหมื่น ให้ตายเถอะเอาหายไปแล้ว ไม่โดนครับไม่โดน อือต่อยเตะต่อยเตะต่อยเตะนารูโตะคุงมาแล้วอืม ดีดนิ้ว อืม นี่นี่ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ Smash ต้องเร็วต้องหลบด้วยเร็วอย่างเดียวไม่ได้ต้องหลบด้วย Flying Smash อือ Smash ชื่อ Lightning อือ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 มันมีท่านี้จริงเหรอทุกคน Lightning Smash เนี่ยในอนิเมะอันนี้ผมจำไม่ได้ตายตายกูแต่ตาย โอ้โห damage สิบหก พรุ่งนี้มันยังไม่ตายเลยถ้ามาคนเดียวเนี่ย ไม่โดนโอ้นี่ผมอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย Smash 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 อือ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  เฮ้ยปล่อยลมร้อนอย่างนั้นแหละ ดีดนิ้วเฮ้ยเฮ้ยหลบ Smash ชื่อ เตะ แล้วก็อืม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 อันนี้ผมตายอันนี้ผมตายโอ๊ยอ่า เฮ้ยผมเวลแปดแล้วด้วยว่ะเอาว่ะ อีกนิดเดียวอีก สามพันทุกคน ด้วยพลังแห่งพระเอก สแมัชชื่อ ไม่ทัน โอ้ยโอ้ยต่อต่อเลือดเหรอ เออ ต้องดูไว้เฮ้ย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 ไม่ทันไม่ทันแล้วหาจุดอันนี้ไม่ทัน แล้วตัวคุ้ง ย่า นี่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  เหมือนกับการหยอดกระปุก หยอดวันละนิดจิตแจ่มใส เออโหโหหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นเออเออมาทางนี้ อีกนิดเดียวทุกคนสแมัชชื่อ อู้ เฮ้ยขออยู่ในเฟรมเราขออยู่ในเฟรมไม่ได้เออ ขออยู่ตอนปิดฉากไม่ได้เออ อ่าได้สี่ <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย